ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับ จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อเจริญรอยตามครูบาอาจารย์ครับ ที่เคยสั่งสอนมาครับไม่อยากให้ประเพณีตรงนี้มันสืบหายไปครับนับถือครูบาอาจารย์และ ที่ทำตรงนี้เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามครับ แล้วก็เจริญรอยตามครูบาอาจารย์ครับ
ในเทศกาลกินเจ มีอะไรอีกหลายๆอย่าง ที่ดีแล้วก็ทำ สมาธิให้เขาได้แล้วก็ทั้งจิตใจ อาจจะเป็นการเรียนด้วยอีกต่างหาก
เราทำอาหารเลี้ยงเขา3 มื้อ มื้อละหม้อใหญ่ๆนะฮะ แจกฟรีฮะใครอยากจะมาทานแล้วก็มีใครก็จิตศรัทธาอยากจะใส่นั่นก็แล้วแต่เขาแต่ไม่ช่วยก็ได้ไม่เป็นไรมาเอาของเราฟรีเลยเราจะทำแจกฟรีค่ะ
เทศกาลกินเจปีละครั้งเราก็ต้องมาอุทิศตนตัวเองทำตัวให้สะอาด คือไม่ต้องกินของคาวแล้วก็ไม่ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราก็ต้องรักษา บุญรักษาความดี ให้กับ เราสัตว์ที่ล่วงลับไปหรือตายไปที่เรากินมา
งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 นะครับ วันที่ 25 มีการขึ้นเสากระเต็งคือเรียกอีกอย่างก็คือ เสาไหว้ฟ้าดินครับผม ก็อยากให้พี่น้องชาวโคราชมาฝากติดตามมีอยู่ในเพจเลยครับผมเพจในเอี่ยมกวงไตตีครับผม เข้าติดตามในเพจได้เลยครับว่างานจะมีอะไรวันไหนครับผม
เพียงแต่เราไม่อยากให้ว่า ประเพณี สูญหายไป เพียงแต่เราจัดขอให้ใกล้เคียงเขาแค่ 80% เราก็ชื่นใจแล้ว